ผลงานเราอะไรยังไงเอ่ย
ครับผมแล้วก็ฝากเพลงใหม่ของเราแบมชอตตี้ด้วยครับ
ดีนะคะก็
ครับแน่นอนฮะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่มาสร้างความสุขให้กับงาน
ดีค่ะเพิ่งถ่าย
Eucerin ของเราแล้วก็แฟนๆทุกๆคนฮะทุกคนครับส่งเสียงดังๆให้กับ
พรีเซนเตอร์ไปล่าสุด อาทิตย์ที่แล้ว
อ่า
PROXIE
อ่าตอนนี้เห็นว่างานค่อนข้างแน่นเลย
ขอบคุณครับ เอาละฮะวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเฉลิมฉลองกับการเป็น
ก็ ดีนะคะ มีงานดีกว่า ไม่มีก็ รู้สึกดีใจ
number one brightening skin solution in Thailand ของเรานะครับซึ่ง
ที่ เรายัง interesting ให้คนอยู่
อย่าลืมแฮชแท็กนะครับกับแฮชแท็ก Eucerin Spotless X หลิงหลิงและแฮชแท็ก
ไม่ได้ถือว่า คิวทองทองกว่านี้ได้อีก
Eucerin number one brightening solution ครับ กิจกรรมของเราจะอยู่ยาวถึง 3 ทุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้แฟนๆทุกคนสามารถเข้ามาในพื้นที่ของเราและร่วมกิจกรรมได้ครับแต่ตอนนี้หมดหน้าที่ของหนูแล้วนะครับฝากกับผลิตภัณฑ์ของ Eucerin กับทุกท่านไปด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ใช่ค่ะคือช่วงนั้นมันทำไม่ได้จริงๆเพราะว่า เหมือนเราเคยเจอเนาะยืนก็ยืนไม่ได้ รู้สึกว่าตอนที่เจสซี่มี energy มากขึ้น มันแบบ สภาพจิตใจดีขึ้นมัน
ับ
อ่า
ออกมาทางแบบทำอะไรมันก็ดีขึ้นนะคะก็งานก็
อ่า
มีเรื่อยๆแต่มีได้อีก
อ่าเจสซี่ทีนี้พี่ถามถึงเรื่องดราม่านิดนึงเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเวทีที่เราเคยประกวดเนาะมันมีดราม่าในเรื่องของการจ่าย
มีดราม่าเหรอ
จ่าย ค่ารางวัล
ดราม่าอะไรดราม่าตลอดเลย
เออมีดราม่าในเรื่องของการจ่ายค่ารางวัลอันเนี้ยเจสซี่
ค่ะ
เคยเจอประสบการณ์ตรงนี้ไหมคะ
จริงๆเจสซี่ไม่เคยเจอนะคะเพราะว่าเจสซี่มีทีมทนาย
อ่า อ่า
แล้วก็มีทีมฝั่งพี่ใหม่ผู้จัดการซึ่งเราจะพูดกันเคลียร์ก่อนอยู่แล้ว
อ่า
ไม่มีที่เว้นให้ไม่เข้าใจกัน
อ่า
ก็ ทุกฝ่ายชัดเจนกันดีแล้วก็ ฝั่งเจสซี่ก็ชัดเจนตั้งแต่หลังหักแล้วอะค่ะว่าเรามีหน้าที่ที่เราจะต้องจ่ายค่าปรับเพราะว่าเจสซี่เซ็นสัญญาว่าถ้าไม่ชนะแล้วไม่อยากอยู่กับทางนั้นก็ต้องจ่าย
อ่า
ทางเจสซี่เข้าใจทางเขาก็เข้าใจแล้วก็ด้วยอุบัติเหตุที่ผ่านมาเจสซี่ก็ทำตามหน้าที่
อ่า
ให้เกินไปด้วยเพราะว่าเหมือนแบบ
อ่า
เหลือๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้จบด้วยดี
อ่า
ก็เลยไม่มีปัญหาอะไรกันเลย
อ่า เออ
คืออย่างเจสซี่ใช้คำว่าเหลือๆแสดงว่าคือ เกินจ่ายเกิน
เหมือนมีบ้างนะคะอาจจะต้องถามทางทนายอีกทีแต่ว่าเหมือนงานที่ยัง อาจจะค้างๆอยู่มั้งก็ ตัดจบไปเลยเพราะว่าเจสซี่เป็นคนที่ไม่อยากมีปัญหากับใครและอันไหนที่มันจบได้ง่ายๆเจสซี่ก็อยากให้มันจบได้ง่ายๆแล้วให้ทุกฝ่าย happy
อืม
ฝั่งเจสซี่ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
อืมเจสซี่อย่างก่อนที่เราจะตกลงว่าเราจะขอยกเลิกสัญญาหรืออะไรอย่างเงี้ยไอ้เรื่องการจ่ายเงินรางวัลพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาได้มีการพูดคุยก่อนที่เราจะไอ้นี่ไหม
เจสซี่ได้รับนะคะ
อ่า
ส่วนตัว
อ่า
เจสซี่ได้รับค่ะ
อืมก็คือไม่ได้มีปัญหาว่าติดจ่ายอะไรเลย
ไม่ค่ะแล้วก็มันนานมากแล้วแล้วก็ มันจบแล้วเพราะว่าเจสซี่จำได้กับทีมเจสซี่ว่าเราจะทำให้มันเป็นระบบ ไม่ให้ ทั้งฝ่าย มีที่มีช่องโหว่ที่จะไม่เข้าใจกัน ดังนั้นเจสซี่ก็จ้างทนายให้ทนายยื่นเอกสารไปเป็นระบบอย่างชัดเจนเลย เพราะเจสซี่ เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้ว
ที่พอมันเกิดเหตุการณ์นี้มันเลยทำให้เราแบบว่าสองจิตสองใจว่าเราจะ Road to หรือเราไม่ Road to มา
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ เจสซี่อยากลงประกวดนะ
อ่า
เจสซี่อยากลงมาก ๆด้วย
อ่า อ่า
ดังนั้นเรื่องที่ผ่านมาไม่มีอะไรที่จะทำให้เจสซี่ไม่ประกวด
อ่า
อาจจะเป็น ทางกฎมากกว่าที่ไม่ให้
อืม อ่า
ไม่แต่ละคนรู้สึกแบบว่าเราแบบว่าผิดหวังหรือเปล่าหรือว่าเราเสียใจกับสิ่งที่มันไม่น่าจะเกิดกับ
ไม่ผิดหวังไม่เสียใจค่ะ ชีวิต move on แล้วอย่างที่เราเห็นกันตอนนี้ก็โอเค
ไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปวันที่พอเราได้ตำแหน่งเสร็จปุ๊บเราคิดไหมว่าเราจะกลับมา
อ่า
อยู่แล้วค่ะ จริง ๆ ปีนี้ว่าจะมาด้วยซ้ำ
เออ อ่าค่ะเจสซี่งั้นถามนิดนึงพอหลังจากที่มันมีการเปลี่ยนถือลิขสิทธิ์
ค่ะ
ส่วนตัวเจสซี่รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้าง
ก่อนอื่นเลยต้องยินดีกับคุณณวัฒน์ที่ได้ลิขสิทธิ์
อ่า
Miss Universe Thailand ใหม่นะคะ
อ่า
รู้สึกว่าจริง ๆ การเปลี่ยนแปลงในชีวิตทุกด้านเป็นเรื่องปกติ และมักจะเกิดสิ่งดีต่อมา
อืม อ่า
ตอนนี้เราก็รอดูค่ะ
เออแล้วเราคาดหวังกับรูปแบบของการจัดงานหรือว่าการจัดเขาเรียกว่ากิจกรรมของทางพี่วัดบ้างไหม
เจสซี่เป็นคนไม่คาดหวังอะไรเลยค่ะ ดังนั้นก็จะไม่ค่อยผิดหวังเท่าไหร่ด้วย
อืม อ่าแต่เราก็ติดตามอยู่บ้างเหมือนกัน
พอติดตามบ้างค่ะ ต้องบอกว่าช่วงนี้ในเมื่อ หลาย ๆ อย่างมันไม่ลงตัวดังนั้นทำให้เจสซี่คงปีนี้ไม่ได้จริง ๆ ถ้าเจสซี่ไม่ได้อยู่ในวงการอะไรเจสซี่จะไม่ค่อยเอาตัวเองไปยุ่งเท่าไหร่ด้วยนิสัยส่วนตัวนะ
อืม
เพราะว่าเราให้พื้นที่กับสิ่งที่เรา
อ่าอ่า
เจสซี่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นั้นแล้วอ่ะ
อืม
ก็เก็บความทรงจำไว้ คนที่รักเจสซี่ก็เก็บไว้ ถ้ามีโอกาสได้ดูก็จะดูค่ะ แต่ว่าถามว่า
อืม
มาติดตามจริงจังไหมก็ต้องยอมรับว่า ไม่อ่ะ เพราะว่า
อืม
เราต้อง move on, you have to go forward.
อ่า
ถ้าเจสซี่จะมานั่งเสียใจว่ากฎใหม่ทำให้เจสซี่ประกวดไม่ได้หรือว่าอันนี้อันนู้น เจสซี่จะเสียใจในตัวเอง
เออ
ว่าหรือว่าเราต้องยกเลิกงานทั้งหมดที่มาจ้างเรา
อ่า
ซึ่งก็ไม่
อืม
ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเส้นทางที่เจสซี่เดินมาคงถูกต้องสำหรับเจสซี่แล้วแหละ
แสดงว่าปีนี้ก็คือไม่มีลุ้นเลย
ถ้าเปลี่ยนกฎก็เจอกันค่ะ
เพราะหลายคนมองว่าเราจะกลับมาปีนี้ด้วยความที่ Miss Universe ใหญ่ครบรอบ 74
อาจจะเป็น coincidence คือ อาจจะแค่ลงตัวประมาณนั้นมากกว่า ถ้าเจสซี่เชื่อว่าถ้าคนจะชนะ จะ 74 หรือ 75 หรือ 76 ก็ชนะได้ค่ะ
อ่า
พี่ถามมันกดอะไรเมื่อกี้ที่เจสซี่บอกที่บอกว่าไม่สามารถกลับมา
แล้วกดอะไรที่ เราบอกว่ารอให้เปลี่ยนกฎ
Road to ได้
เท่าที่เจสซี่เข้าใจนะคะ ที่ทางผู้ใหญ่แจ้งมาก็คือห้ามติดพรีเซนเตอร์
อ๋อ
แต่เราติดไง
อ๋อ
อ่า
เออ
แสดงว่าเรายังมีไฟในการที่จะโรดทูอยู่
เจสซี่มีไฟอยู่แล้วถ้ากฎเปลี่ยนพรุ่งนี้เจอกันเลย
อ่าเจสซี่เพราะว่าหลายคนแฟนนางงามเขามองว่าจริงๆแล้วเรากลัวในเรื่องของการขายของหรือเปล่าพอมันมาเป็นพี่วัดถือลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
ว้าย เออ
ไม่กลัวค่ะวันนี้ก็เจสซี่ก็มาขายของ
เออ
อาทิตย์ที่แล้วก็ถ่ายพรีเซนเตอร์ไปก็ขายของ
เออ
เออ
แล้วก็ เหมือนจะเก่งด้วยนะเพราะก็มีงานขายของมาตลอด
แสดงว่าเราติดแค่ข้อเดียว ติดแค่ข้อเดียวก็คือพรีเซนเตอร์ที่เรารับไว้ก่อนหน้านั้นตามสัญญา
ไม่ได้เรียกว่าติดละกันแต่ว่าเป็นข้อจำกัดที่ทำให้เราไม่สามารถลงประกวดได้แต่ติดไหมไม่ค่ะเพราะว่า เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลของเขาว่าทำไมต้องสร้างกฎนี้มา ก็ไม่ทราบแต่ว่าเคารพละกัน
เรามองยังไงบ้างพอมันเปลี่ยนถ่ายมาเป็นในยุคของบอสณวัฒน์มันมีการขายของมาก
ด้วยความที่เราเคยประกวดมาแล้วเราก็เคยเป็นนางงามมาแล้วเราติดตามมาตลอด
เออ
ไม่ได้นึกอะไรเลยเอาตรงๆเลยนะคะ ดูความเป็นจริงมากกว่า
อืม
ไม่นึกถึงอดีตไม่นึกถึงจะออกมาเป็นยังไง ดูไปพร้อมๆทุกคน
อืม
แสดงว่า
แค่นั้นเลยจริงๆ
ถ้าปีนี้เราเคลียร์ทุกอย่างให้มันจบตามสัญญาปีหน้าเรา
โอ้โหเจสซี่ว่ายากค่ะเจสซี่ว่าการที่เจสซี่จะเคลียร์สัญญายากเพราะว่าเจสซี่มีความสุขในการทำงานเจสซี่มีความสุขในการขายของในแบบพรีเซนเตอร์แล้วก็ มันเป็นอาชีพของเราอยู่แล้วว่าเหมือนเจสซี่ไม่ได้เป็นคุณครูหรือเป็นคุณหมอ
อ่ะเข้าใจ อ่ะ
ที่มาประกวดได้แล้วยังกลับไปทำอาชีพนั้นอยู่คือ อันนี้คืออาชีพหลักของเจสซี่เลยดังนั้นคือคงไม่ทิ้งไปไหนถ้าอยากได้เราจริงๆหรือเห็นศักยภาพเราจริงๆเดี๋ยวมันก็มีวิธีเองนั่นแหละ
อืม อ่ะ พรุ่งนี้ก็ เออไม่งั้นพี่ถามแล้วกันเส้นทางนางงามของเรามันเป็นยังไงนะวันเนี้ย
เพิ่งเริ่มเองค่ะ เพิ่งเริ่มเจสซี่ก็อายุ26อย่างที่เจสซี่เคยบอกผู้หญิงสวยสุด27
เออ
เจสซี่ happy ค่ะ I'm so happy แล้วก็สุขภาพดี healthy ดูอนาคตอย่างเดียววันต่อวันเลย
เจสซี่เราคิดว่าถ้าต้องมานั่งปักตะกร้าขายของใน
เออแสดง
TikTok เราสามารถทำได้หรอ
ไม่ติดค่ะเพราะว่าจะทำธุรกิจของตัวเองด้วยก็ฝากด้วยนะคะเพราะคงจะต้องมานั่งปักตะกร้าเหมือนกัน
เอ้า
เออ
แสดงว่าการเป็นนางงามยังมีอยู่ในตัวเราที่ปลุก
เจสซี่ว่าการเป็นนางงามมันไม่หายไปอ่ะคือมันไม่ใช่แค่ลุคคนชอบบอกว่าลุคเป็นนางงามลุคเป็นนางแบบลุคเป็นนางเอกแต่เจสซี่เชื่อว่าการที่อยู่เป็นนางงามอ่ะ
อืม
มันคือข้างในมันไม่ใช่ภายนอก
อืม
ดังนั้นก็ขอบคุณละกันที่บอกว่าที่คนบอกว่าเหมาะ
อืม
คิดว่ามันปีแฟนนางงามเขายังลุ้นอยู่ว่าเราจะมาไหมหรือว่ายังไง
เราจะมาเราจะเป็นมิสยูนิเวิร์สอย่างเงี้ยเออ
เราให้คำตอบเขา คนที่เชียร์เรารู้สึกว่า
เราเชื่อเจสซี่เชื่อนะว่าวันหนึ่งจะต้องเป็นของเรา
เจ็ดสี่แฟมิลี่ เออ
เออ
จริงๆ มันจะรู้สึกอะไรสักอย่างแต่
เออ
ก็ไม่รู้ว่ากฎจะเป็นยังไงแต่ว่าเจสซี่เชื่อว่าเส้นทางที่มาถูกต้องแล้วละกัน
อ่า
ไม่ regret อะไร ไม่อยากกลับไปแก้อะไร ตอนนี้เจสซี่ก็ happy กับการมีพรีเซนเตอร์เข้ามา ดังนั้น รอคือ just wait for the right time to come
อืม
ถ้ามันใช่มันจะใช่
ก็คือแฟนนางงามก็สามารถ support เราได้ต่อไปเพราะว่าเขาก็เชียร์เต็มที่
คืออยากให้ support เจสซี่ในตัวเจสซี่จริงๆ ไม่ใช่แค่ในบริบทนางงาม เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ประกวดนางงามมันแค่ปีเดียว
เออ
คนมงคนเดียวแต่หลังจากนั้นน่ะนางงามจะมาทำอะไรต่อ
เออ
เจสซี่ก็หวังว่าแฟนแฟนคลับ หรือว่าเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ชอบเจสซี่จะติดตามในทุกๆ บริบท เพราะนางงามมันแป๊บเดียวจริงๆอ่ะ2 เดือนจบแล้วอ่ะ
เออเออ
แต่อาชีพเรามัน
มีอายุมีอายุ
เออเออ
นาน
แสดงว่าปีนี้ว่าสวยปีหน้าสวยกว่า
เออ
กว่า
เออโอเค
เออพี่ขอถามเรื่องนึงเรื่องที่ไปออกของเอแคร์ เป็นยังไงบ้างได้ดู
<laughs>
สนใจจริงหรือเปล่า
มีมไหม
เอาจริง ๆ นะ คือถ้าคนรู้จักเจสซี่เจสซี่จะเป็นคนตรง เหมือนที่เราพูดเรื่องสัญญากันก็จะตรง
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
พี่เขากินอย่างเดียวอะ
<laughs>
แล้วก็
เออ
เจสซี่มีความสุขนะ ตอนที่ไปนั้นเพราะว่าปกติเจสซี่ไปออกรายการใช่ป่ะคะ
เออ เออ
ก็จะถามเรื่องที่มันลึกลึกหน่อย
อ่ะอ่ะ
เออ
แต่ไปรายการพี่เขาไม่มีอะไรลึกเลย
ไม่
ไม่มีอะไรเลย
เออ
ทานไปด้วย
เออ
คุยกันไปด้วย
เออ
แล้วก็ถ่ายกล้อง iPhone คือมันชิลมาก
เออ
เออ
รู้สึกว่าท่านั่งเจสซี่ก็ชิลถ้า
เออ
การแต่งกายก็ชิล แต่ว่าชอบนะคะ รู้สึกว่าบางทีคนอาจจะคิดว่าเรา จริงจังมาก
เออ
อ่ะเพราะว่าหน้าเราดูซีเรียส
เพราะว่าหน้าดู serious
เรา
but I'm not serious all the time
เออ เออ
แล้วแต่บริบท
เราได้กินเนาะวันนั้นน่ะได้กินเนาะอาหารบนโต๊ะ
ไก่ปิ้งอ่ะ
กินแต่เจสซี่กินมาจากบ้านแล้ว
อ่า
คือวันนั้นไม่ได้นัดอะไรกันเลยค่ะคือพี่อ้อมอะค่ะ
อ๋อ เออ
พี่ที่มาช่วยเจสซี่ถ่าย TikTok เหมือนสนิทกับบ้านนั้นบ้านทางพี่ฮิวหวี
เออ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 
แล้วเหมือนพี่ใหม่ก็ให้ไปก็
จอ
เออ
แบบเออไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ยจอย
พี่เขาก็แค่มารับแล้วก็ไปหลังจากนั้นก็เหมือนไปทานข้าวกันต่อด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
เออ
ที่จริงตอนเราพูดไปมันรู้สึกว่า shot feel พี่เอิร์กไหมพี่เอิร์กเขาดู
โอ้โหเจสซี่ไม่ได้ตั้งใจช็อตใครเจสซี่ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น
เออเออ
คือใครจะพูดพูดแต่ว่า
เออ
ด้วยความที่เราอาจจะคิดเป็นภาษาอังกฤษว่าแบบ really
อ่า
มันกลายแล้วเจสซี่ทราบว่าพี่เขาแบบไม่ถนัดภาษานั้น มันก็เลยแปลไปในหัวว่าแบบจริงเหรอ
อ่า เออ
แล้วมันอาจจะดูแรงแต่ว่า เราโอเคกันทุกคนไม่ใช่ดราม่า
เออ อ่า
เรามีความสุขกันมันน่ารักดี
อ่าสุดท้ายหลายคนดูคลิปเสร็จหลายคนถามว่า topic ในวันนั้นคุยเรื่องอะไรกัน
อ๋อไม่มี brief อะไรมาเลยเจสซี่นั่งลงพี่เขาไม่ถามเจสซี่ด้วยเจสซี่นั่งแบบ
<laughs> อ๋อเหรอ
นั่งอ่ะเริ่มเลยแล้วก็กดหยุดกดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนเจส
เออ
อ่า
ซี่ดูตัวเองท้ายคลิปเหมือนจะเอาขาขึ้นมาแล้วเอา เสื้อมาพันหรืออะไรสักอย่างเพราะว่าเจสซี่ไม่รู้จริง ๆ เริ่มคลิปจบคลิปเมื่อไหร่
เออ
คืออันนั้นคือตัวตนที่แท้จริงเลย
อ่าเอาวันนี้จะฝากเพลงไหมเพลงไหม
อะไรนะคะ
เราจะทำเพลงไง
อ๋อไม่ใช่หนูทำธุรกิจ
ทำผลิตภัณฑ์
เออทำเพลง
ผลิตภัณฑ์ค่ะ
อ่ะฝาก
ฝากหน่อยฝากหน่อย
หน่อยทิ้งท้าย
ก็ฝากด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนอยากมีบทบาทใหม่บ้างอาจจะเป็นนักธุรกิจสาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราต้องทำให้ได้ทุกอย่างจริงๆก็
เออ เออเออ
เออ
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรเปิดเผยได้ยัง
ยัง
เอออ่ะรอ
อ่า
เดี๋ยวรอ grand opening
แต่ว่า ใช่เดี๋ยวเชิญทุกคนมานะ
อ่า
มาฝากหนูด้วยนะ
อ่าอ่าโอเค
แต่ว่าใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็ทำงานรับงานแล้วก็มีคุยเรื่องนี้อยู่ค่ะ
อ่าโอเค
ก็ฝากด้วยนะคะ
โอเค
ค่ะอ่า
อ่ะถ่ายภาพถ่ายภาพ
โอเคขอบคุณค่ะ
พาถั่วปีนี้ว่าสวยปีหน้าสวยกว่า
ขอบคุณนะคะ
ปีหน้าสวยกว่า